เอาเดี๋ยวหน่อยมื้อนี้มาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ พากันเฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยัง
เบิ่งผู้สาวอาบน้ำ
เบิ่งผู้สาวน้ำใส
สาวอาบน้ำครับ ผู้สาวอาบน้ำ
เอาใส
สาวหนองคายพูดไม่อายน้ำโขง
<laughs>
ตะวันค่ำลงอาบน้ำโขง
มันก็ดีแท้ เย็นดีบ่แม่
ฮะ
เย็นบ่
อยู่
<laughs> อาย
เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อน
มันก็ดีแท้ โอ้ บ่เหลียวเห็นทางนั้นมันได้ย่างลงนี่อ้าย ถ้าย่างมานี่แล้วพู้นทางหนึ่งก็เล่นตุ้มอยู่พู้น แม่แค้นนั่นอั่นเอาอันนั้นแหม เอาสินคือมันหยังก่อนแม่
ยังก่อน
เอาสินที่ว่าให้น้ำเข้าไปในหั้นแหม ตีโป่ง เตะ พู้นทางหนึ่ง
เออไล่แข้งสิล่ะ โอ้ยบ้านนอกเนาะไล่แข้งพะนะ
ไร้แข้งไร้เอียง วันนี้ดาราเรามา
สาวหนองคายพูดไม่อายน้ำโขง
ถ่ายพี่
ตะวันค่ำลงอาบน้ำโขง
<laughs>
เสียงล
เอ
บลิ้ขสิทธิ์แน่
ย เย็นดีให้แต่เย็นดีให้
โอ้ยเย็น
เลิฟลีก
สิบ่มีบ่หอยขั้น
คันขึ้นรถก็รู้เรื่องดอก
เอาคันมีบ่หอยขั้นนี่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้ อ๋อ
เฮ็ดอีหยังจะเฮ็ดจั่งซั้น
เอ้ย อย่ามองสิพี่หนูอาย
<laughs> วันนี้ห้องน้ำเราไม่มีนะครับ เพราะว่าถึงน้ำบ่ไหลพี่น้อง
ผมสาว
อุ้ย
ป๊าดที่เอาผงสาหัวแม่
คือจัง บีบ คือจังผมจะของหลายเนาะ เพราะต้นมันหลุย
<laughs>
เออ
นี่โอ้ย เอานะ
กันไว้ คือยังไปนั่นเนาะ
เอาหน้าแบบดาราเนาะ
จงไว้หยังเอาย้อน
เออโอ้ยโอ้ย อื้อ
ตามลง
หน่วยต่ำลงมือเลย อันนี้แต่บันไดลงพี่น้อง
นั่นน่ะ
ไม่ใช่เหรอท่านนั่น
หลุยลงไปหากูบ่เบิ่งได้อจ้า
<laughs> โอ้ดีดีพุ่นลูกเพิ่นอันดังอยู่พุ่น
เย็นเย็นพี่น้องน้ำใสปิ่งดีจังอย่างนี้
น้ำใสแล้วเป็นตาเย็นพร้อมเด้พี่น้องครับ เบิ่งอั่นน้องกาฟิล แนวกินเบิดว่าซั้นว่า อ้ายสิได้ซ้อมเต้นเลยมานั่งท่า แนวกินเบิดก๋วยเตี๋ยวเบิดเลยบ่ได้ซื้อแนวกินจ้อย เลยได้ท่าลงเซเว่นเอา ทางนั้นก็เล่นน้ำอยู่พู้น โอ้ยเบิ่งดีให้ ตอนนี้ตอนเช้านะครับเรากำลังจะซ้อมโชว์ใหม่ ของวันที่ 15 นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดพี่น้องครับ เพราะว่าเรามีโชว์พิเศษด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ สำหรับ คืนวันอย่างก่อนพี่ๆดาวรุ่งแล้วก็ ศิลปิน ดาวรุ่งนะครับ กับโชว์ใหม่ๆกำลังจะซ้อมตอนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งซ้อมได้เพลงหนึ่งเมื่อวานนี้มันค่ำก่อน ไว้เจอกันที่กลุ่มปิดนะครับ